ครับเพิ่นเซ็ตออกอย่างดีนะครับ พี่น้องเบิ่ง เพิ่นสิเอาไปขาย อ่าวันพุธนี้นะครับ บักละมุด ครับนี่ก็เป็นกล้วยไข่นะครับแล้วก็กล้วยหอมนำ กล้วยไข่กับกล้วยหอมเด้อครับพี่น้องนี่กล้วยหอม แล้วก็มีน้ำว้านำสามสายพันธุ์เลย ครับเบิ่ง กำลังสิสุก เป็นย่อยคือเก่าอีกประมาณ อีกประมาณเดือนสองเดือนนะครับอีกประมาณสองเดือนพุ่นล่ะพี่น้องมันจังสิสุก เป็นตั้งแต่เหงาเด้อพี่น้องเบิ่ง เป็นตั้งแต่เหงา จน เบิดต้นอันนี้ต้นหกปีนะครับหกปี ตอนมันให้ผลผลิตในปีที่ห้า เบิ่งพี่น้องต้นน้อยๆนี่ก็เป็นหมาก มะเขือ หมากมะม่วงสามฤดู สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็กลับมาจากเมืองแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่นานะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง อ่าผลผลิตจากการปลูกหมากไม้นะครับพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งหมากละมุด กล้วยไข่นะครับแล้วก็หมากไฟเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของสวนนะครับพี่น้อง ครับเฮาเฮาก็สิไปเบิ่งตอนนี้เลยนะครับพี่น้อง ครับนั่นก็คือต้นหมากไฟต้น ที่พามาเบิ่งรอบก่อนนั่นตอนนี้มันก็หน่วยใหญ่เติบนะครับ หน่วยใหญ่เติบเดี๋ยวสิ เบิ่งกล้วยนะครับแล้วก็บักละมุดแม่ผมเก็บไว้ ครับนี่ก็คือบักละมุดนะครับแล้วก็กล้วยหลายครับพี่น้องหลาย ครับเพิ่นเซ็ตออกอย่างดีนะครับพี่น้องเบิ่ง เพิ่นสิเอาไปขาย อ่าวันพุธนี้นะครับ บักละมุด เบิ่งพี่สิพี่น้องคือเก่ากวนผมคือเก่า บ่มีว่าสิบ่กวนนะครับ ครับบักละมุด ตอนนี้บ่ทันสุกนะครับแต่ว่าแม่ผมสิบ่มซื้อถ่านโคมมาให้เพิ่น บ่มนะครับ ครับเบิ่ง หลายอยู่ หลายหน่วยอยู่นะครับ สู้ไปเล่นไผเล่นมันเร็วอย่ามากวนกันไปนี้ อยู่ไผอยู่มันเร็ว ครับนี่ก็เป็นกล้วยไข่นะครับแล้วก็กล้วยหอมนำ กล้วยไข่กับกล้วยหอมเด้อครับพี่น้องนี่กล้วยหอม แล้วก็มีน้ำว้านำสามสายพันธุ์เลย ครับเบิ่ง กำลังสิสุก เอ่อมื้อนี้ก็ <coughs> ผมก็เป็นหวัดนะครับพี่น้องเสียงก็เปลี่ยนแหน่ <coughs> ครับก็ขออภัยเด้อครับพี่น้อง เป็นหวัดมานี่ได้สองมื้อละครับเบิ่ง กล้วยไข่ อันนี้กล้วยหยังนี่ อันนี้กล้วยหยัง กล้วยหยัง หึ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 อย่ามันดื้อ ครับมาเบิ่งบักไฟกันเลยนะครับ อย่าดื้อหลาย ครับบักไฟพี่น้อง หน่วยใหญ่ล่ะ มารอบนี้ ใหญ่เบิดแล้ว โอ้ มีหน่วยสุกอยู่แต่ว่ามันบ่ตึงนะครับ เบิ่ง เบิ่ง ตีเอาซะน้อ ดื้อแท้ ครับพี่น้องเบิ่งเต็มต้นเลย เป็นย่อยอยู่ เป็นย่อยคือเก่าอีกประมาณ อีกประมาณเดือนสองเดือนนะครับ อีกประมาณสองเดือนพุ่นล่ะพี่น้องมันจั่งสิสุก อีกสองเดือนนะครับ เดี๋ยวตอนมันสุกก็สิมาถ่ายให้เบิ่งความเปลี่ยนแปลงของแต่ละอาทิตย์อยู่ เพราะว่าอาทิตย์หน้าผมก็สิปิดเทอมแล้วนะพี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งความเปลี่ยนแปลงของมันอยู่นะครับ ครับเบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อันนี้มันสุกก่อนกำหนดดอกพี่น้อง สุกก่อนกำหนด บ่มีหยัง เป็นตั้งแต่เหงาเด้อพี่น้องเบิ่ง เป็นตั้งแต่เหงา จนเบิดต้น อันนี้ต้นหกปีนะครับ หกปี ตอนมันให้ผลผลิตในปีที่ห้า บักละมุด โอ้แม่น บักไฟ ครับเบิ่งหน่วยกำลังสิใหญ่ แม่นเบิดนะครับ มีแต่แซงบักไฟ พี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นก็สิออนซอนเติบอยู่นะครับ พี่น้อง ออนซอนหลายเติบอยู่หรอก เพราะว่ามันเป็นหมากไม้ที่คนปลูกยากนะครับ คนบ่ค่อยปลูก เข้าไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งกันเลยบักดิกสิเฮ็ดหยังคือบักดิก หึ หึ คือดื้อแท้ ดื้อแท้ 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 นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้สิบ่ใหญ่ บ่ใหญ่ส่ำต้นนั้น แต่ว่าก็เป็นย่อยคือกัน เบิ่งครับ เป็นย่อยคือกัน หลายต้น คือดื้อแท้ ดื้อแท้ ดื้อแท้ ครับเบิ่ง เป็นแต่เหงา นี่ล่ะพี่น้อง บักไฟผู้ใดบ่เคยเห็น หลายครับหลาย ไปเบิ่งสวนกันเลยนะครับ สวนอันนั้น สวนที่แม่ผมปลูกบักแตงไว้รอบก่อนตอนนั้นมันยังน้อยๆอยู่วังสองอาทิตย์ก่อน หลังจากที่ผมมานี่มันก็เริ่มใหญ่กันเบิดแล้วนะครับ ต้นไม้นำแถวนี่ใหญ่กันเบิดแล้วบ่อนทางเพิ่นสิเป็นสวนแอปเปิลนะครับ ทางตะเวนออก อันนี้ก็สิเป็นบริเวณเถียง หันก็สิเป็นฝายนะครับ ที่เป็นปลูกบักบวบครับเบิ่งบักแตงเบิ่งครับมันนำมานะครับหมาแต่ละตัวเห็นเจ้าของไปไสก็ไปนำแต่ว่าไคแน่มันบ่หยอกคือรอบก่อนนั่นรอบก่อนนั่นหยอกจนเฮ็ดหยังบ่ได้เลยอ่าพี่น้องมาเบิ่งบักมาเบิ่งทางนี้นะครับ บักพริก แล้วก็บักถั่วถั่วพุ่มบักถั่วปีนะครับ อันนี้บักม่วงสามฤดูดอกพี่น้อง ต้นน้อยๆก็เป็นหมากเขือส้มเบิ่งพี่น้องต้นน้อยๆนี่ก็เป็นหมากเขือบักบักม่วงสามฤดูทางนั้นสวนแอปเปิลเดี๋ยวรอบหน้าสิพาเขาไปเบิ่งอีกแอปเปิลกล้วยไข่ละมุดนะครับเบิ่งเห็นแต่อันนั้นเห็นแต่กล้วยไข่กำลังถอกสนั่นครับบักถั่วปีครับพี่น้องบักถั่วปีครับเบิ่งกำลังออกหมากออกดอกกันสนั่นแม่นเบิดนะครับ พี่น้องแถวนี้นี่เพิ่นไถไว้เพิ่นก็สิปลูกเลยนี่ครับปลูกผักครับเบิ่งบักถั่วปีหลายขนาดครับย่างมาทางนี้เลยมีแต่ข้างบักถั่วปีทางนั้นเพิ่นยังขุดมันอยู่นะครับเพิ่นขุดมันครับบักฮุ่งแล้วก็กล้วยไข่มาเบิ่งกล้วยไข่โอ้ยังมีอันนี้อยู่พี่น้องบักอื้อนะครับบักอื้อแล้วก็บักฮุ่งโอ้พี่น้องเบิ่งบักฮุ่งเพิ่นจะแม่นหน่วยบ่หน่วยใหญ่นะครับบักฮุ่งเพิ่นหน่วยใหญ่แฮงนี่ก็บักฮุ่งนี่ครับกล้วยไข่เพิ่นแม่ผมปลูกไว้กำลังสิอันนั้นแก่นะครับมีขี้เหล็กเพิ่นอยากปลูกหยังเพิ่นก็ปลูกนะครับ มาเบิ่งทางพี่นำพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นบักพริกแล้วก็กล้วยไข่คือกันนะครับ แล้วก็ดอกผักชี ครับเบิ่ง เกิดเป็นชาว เกิดเป็นคนต้องมีความอดทนนะครับพี่น้อง เพราะว่าเราดิ้นรนอยู่เพื่อหาเงิน มันบ่คือสมัยแต่กี้ ซุมื้อนี้มันเป็นยุค ยุคแบบว่าป่าถูกทำลายนะครับพี่น้อง ต้อง ต้องหาอยู่หากินแบบใหม่ ก็คือ ต้องหาเงินแบบอาศัยโดยการปลูกกกไม้ ปลูกพืชผักขายจั่งซี้นะครับ แต่สมัยแต่กี้มันอันนั้น มันมีป่านะครับ มันก็อยู่ได้ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีป่าก็บ่มีแนวกิน ครับ เบิ่งช่วงนี้ยามดอกกระเจียวครับพี่น้อง ช่วงนี้ ครับสักมื้อสิพาพี่น้องไปเก็บดอกกระเจียวอยู่ บักพริกครับ แล้วก็บักน้ำครับ บักน้ำ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งผักฝั่งทางนี้อีกนะครับ มาเบิ่งผักอยู่บ่อนนี้ เบิ่งมันหยอกกันครับ หมาดื้อ มื้อนี้ก็เจ็บคอแรงนะครับพี่น้อง เป็นหวัดมาได้สองมื้อครับ ผักบัวนะครับ บักแตง ครับพี่น้องเบิ่ง บักแตงนะครับ อืมอืมโอ้ เบิ่ง หน่วยใหญ่ดี เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแนวได้นี่ นี่หน่วยนี่กำลังสิใหญ่ กินได้อยู่พี่น้องนี่ หลายหน่วยอยู่ตัวนี่พี่น้อง กำลัง นี่เพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดแนวอีก นี่หน่วยใหญ่ หลายครับหลาย อันนี้ต้นผักโขม เดี๋ยวสวนนี่จักสิพามาเบิ่งรอบหน้านะครับ เพราะว่ารอบก่อนเคยพาเข้าไปล่ะ ครับพี่น้อง สวนนี่ นี่แม่น นี่อยู่นี่ นี่เป็นต้นบักแอปเปิลเบิดนะครับพี่น้อง ต้นบักแอปเปิลนะครับ บ่รู้ว่าสิออกหมากตอนใด ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณผู้ที่ติดตามสุขุสุคนนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องรักษาสุขภาพดีๆนะครับขนาดผมก็ยัง เอ่อ ดูแลขนาดว่าเจ้าของดูแลสุขภาพดีๆแล้วก็ยังเป็นป่วยเจ็บป่วยได้นะครับก็ดูแลดีๆนะครับพี่น้องรักษาสุขภาพดีๆคลิปมื้อนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย